สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดี วันอังคารที่ ห้า กันยากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาพบกันในทางหุ้นฮานอยสตาร์ของแอดนะคะฮานอยสตาร์แอดไม่ได้ลงให้นานแล้วนะคะ อ่ะฮานอยสตาร์ตัวเด่นวันนี้ เก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้า นะคะ วิ่งรูดแปดกับสี่ อ่าแอดถึงไหนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ไป ธุระนิดหนึ่งอ่ะเริ่มใหม่ก็ได้นะคะทุกคนอ่ะ ฮานอยสตาร์ของแอดนะคะ ตัวเด่น เก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้า วิ่งรูดแปดกับสี่วันนี้แอดให้ฟันแปดนะคะ อ่าจับวินในตารางก็คือ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด สี่เก้าเก้าสี่ หนึ่งสามสามหนึ่ง สามสี่สี่สาม สามเก้าเก้าสาม ห้าแปดแปดห้า แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เบิ้ลก็จะมีหกหกเก้าเก้านะคะ อ่า ตัวเจาะของแอดก็จะมี แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด สี่เก้าเก้าสี่ แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ตัวเจาะของแอด อ่าหรือใครจะวิ่งรูดในตารางนะคะ จะวิ่งในตารางก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดนั้นเน้นฟัน <laughs> จะเร็วลิ้นจะ เน้นฟันแปดนะคะ วันนี้ลิ้นจะรัวหน่อยนะคะ รีบ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า